A few moments.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Creamer Sim Game เลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยค่ะ มาพิสูจน์หรือว่าล่าท้าผีในสะพานแดงนะคะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ ก็เรานะคะจะต้องขี่รถเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ขี่รถขับรถนะคะ ไปที่สะพานแดงค่ะ ไปพิสูจน์กันนะคะ ว่ามีผีที่สะพานแดงจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้จะได้ไปรู้กันเลยนะคะ ก็อันดับแรกก็จะผ่านสามเอ่ออะไรนะ อ่า แล้วก็เลี้ยวนะคะ เลี้ยวซ้าย <coughs> เลี้ยวขวานะคะ แล้วก็ตรงไปนะคะถนนอาจจะแบบว่าคับแคบนิดนึงนะคะ แล้วก็ซับซ้อนนะคะ ทุกคน แล้วก็มาจะต้องขึ้นเขาไปแล้วก็ลงมานะคะ เป็นสะพานแดงค่ะ ทุกคนอาจจะงงนะคะ ไม่ต้องคิดตามหรอกค่ะ ฟังฟังไปเรื่อยๆเพลินๆนะคะ ทุกคน ก็เรานะคะจะขับรถไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างนี้ถ้าใครนะคะยังไม่อยากดูตอนที่เราเนี่ยขับรถนะคะ ก็สามารถไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันก่อนได้เลยนะคะ ไปกันค่ะ อ่ะ ก็จะเป็นทางนี้นะคะ แล้วก็ต้องมีมันมีโค้งนะทุกคนก็ให้ขับระวังระวังกันด้วยนะจ๊ะ อืม ช่วงนี้ใครมีการบ้านเยอะบ้างเอ่ย คอมเมนต์มาหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็เลี้ยวจ้ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ตรงไปถอยหลังหยอกเล่นนะคะ โอเคป่ะ ขับรถไปเรื่อยๆจ้ะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้าย ก็อ่ะวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามจน อ่า จนถึงผู้ติดตามร้อยกว่าคนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
Wow.
รถชนนะคะ ขอโทษที แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่แบบมีคนติดตามเรานะคะ หนึ่งร้อยกว่าคนขึ้นไปแล้วค่ะ ดีใจมากๆเลย แล้วก็ไม่คิดว่าคนติดตามจะเยอะขนาดนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามเราด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆของพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ได้มากดติดตามช่องเรานะคะ ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ อ่ะก็คือเราอะค่ะ คือ ก็ชอบทำคลิปแนวนี้นะคะ แล้วก็อยากรู้มากๆเลยว่าทุกคนชอบแนวแบบว่าละครกันไหมนะคะ ช่วย อ่าแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะ เราจะได้ทำถูกนะคะ โอเคเราก็ขับรถไปเรื่อยๆตัวนี้นะคะ ก็ถึงสะพานแดงแล้วค่ะ
Wow.
และนี่ก็คือ สะพานแดงนั่นเองค่ะ ในเกม Sakura School Simulator นั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะไป จอดรถนะคะ ตรงกลางสะพานแดง เลยนะคะ นี่คือสะพานแดงของเรานะคะ เรานะคะก็จะมาปรับเวลากันนะคะ ทุกคนว่าถ้าเราไปปรับเวลาตอนประมาณสองทุ่มนะคะ อาจจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะปรับนะคะ แต่ว่าให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ แล้วก็จะมาปรับกันค่ะ ตึ๊ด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 โอเคนะคะ ก็ นี่ค่ะ ก็มืดแล้วนะคะ เป็นเวลาสองทุ่มค่ะ แล้วก็ยังไม่มีวี่แววของ ผีที่สะพานแดงเลยสักตัว นะคะ ไหนอาจจะแบบว่าอาจจะอยู่ไกลๆเรานะคะ ไม่มีค่ะ ต่อไป ทางนู้นละค่ะ ไปดูกันค่ะ ยังไม่ชัดเจนนะคะ บนนู้นก็ไม่มีผีที่มานั่งห้อยขานะคะ โอเค พอไปทางนู้นดูซิมีหรือเปล่านะคะ ไปดูค่ะ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ เรานะคะจะทำเกี่ยวกับเกมนี้จนกว่าหมดความลับในเกม Sakura School Simulator นะคะ ใครแบบว่า เบื่อๆนะคะ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะจ๊ะ จะได้แบบว่าทำสลับกับเกมอื่นๆอีกนะคะ อ่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไร ไม่มีวิวของผีสักตัวเลยค่ะ โอ้โห อ่ะ อาจจะแบบว่าคนละเวลากันนะคะ เขาอาจจะเจอคนละเวลาค่ะ ไปดู อ่ะ ตอนนี้ก็แบบเวลาแล้วนะคะ ก็ เนี่ย ก็เหมือนเดิมเลยอ่ะ ไม่มีอะไรเลย อ่ะ มาดูตอนนี้ค่ะ ก็ไม่มีวี่แววของผีสักตัวเลยค่ะทุกคน เสียดายมากเลยนะคะ วันนี้เราก็ได้มาพาพาทุกคนพิสูจน์ อ่ะ อาจจะไม่ใช่อีก อ่ะ อ่ะ เอาเป็น เอ่อ ตีหนึ่งแล้วกันนะคะ มาดูกันสิว่าตีหนึ่งเนี่ย จะมีผีสักตัวหรือเปล่านะคะ ไปดูค่ะว่าตีหนึ่งจะมีหรือเปล่า อ่ะ เรามาดูสำรวจดูสิ ไม่มีสักตัวเลยค่ะ ตีหนึ่งก็ไม่มีสักตัวเลย แสดงว่าผีที่สะพานแดงเนี่ยอาจจะไม่มีจริงก็ได้ หรือว่าคนละเวลากัน หรือว่าต้องเป็นตีสองคะ อันนี้ไม่แน่ใจเราปรับดูค่ะ นี่ก็เป็นเวลาตีสองค่ะ ไม่มีวี่แววของผีสักตัวเลย แสดงว่าที่สะพานแดงเนี่ยไม่มีผีนะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิดกันนะจ๊ะ ต่อไปตีสามอะตีสามเนี่ยเวลาของผีเลยนะคะ แต่ว่าสะพานแดงเนี่ยไม่มีวี่แววของผีสักตัวเดียวเลย ดูเลยค่ะ ดูด้วยตาเนื้อของเราเลย ไม่มีสักตัว อ่ะ เรามาตีสี่ดูสิ ตีสี่มันก็เช้าแล้วเนอะแต่ก็ยังจะดูค่ะ เพราะเราพร้อมที่จะพิสูจน์นะคะ ทุกคนได้เห็นกันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีวี่แววของผีสักตัวใน ในสะพานแดงเลยนะคะ อ่ะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างค่ะทุกคน ถ้าสนุกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน